มีดาราอยู่ในนี้อยู่ก็คือ โอมุมีอะไร ใจใจหน่อยเดแบ็ก โอ้ย
Run.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ สุพรรณบุรี เห็นทุกคนเห็นหน้าอย่างนี้ไหมฮะนั่นคืออาการของคนที่เมาเมากลิ่นยานวดนะทุกคนลุงลุงนิพนธ์ไทยานวดนะครับ ลุงปวดเข่าซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆแต่ว่าแม่เราแพ้เองนะฮะก็ต้องมานั่งข้างนอก โอเค
ชื่นยาก
มันจะมีหรือเปล่าในเวลานี้พระย่าบอกว่าเวลานี้มันจะมีปลาเหรอลูกอะไรอย่างงี้
เออย่าบอกว่าปลานอนหลับหมดแล้ว
อืมปลาตลับยังไง
หืม
ปลาตลับยังไง
มึงดูสภาพแม่มึง
อะไม่ต้องดูสภาพแม่มึงดูสภาพมึง <laughs> ทุกคนฟังเสียงไปเลยนะ
ฮะ
<laughs> แล้วเสียงมึงก็แตก
วันนี้รับบทเป็นมดดำคชาภา
กระชาพา
อืม
เสียงแตกทุกคนเดินไปเลยใช่ไหม
เดินไปเดิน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 ไปเดินเดิน
ไป เดิน
เดินเฮ้ย
เออหายแล้ว
เดิน
เฮ้ยเริ่มมาแล้ว
เดิน
เอ้ยมาแล้ว
เอาสิครับ
หลังๆเวลาผมออกมาเที่ยวข้างนอกอ่ะผมใช้กล้องตัวนี้บ่อยขึ้นนะเพราะว่ามันเล็กมากเวลาเวลาเดินไปไหนมันพกพาสะดวกแต่มันอาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องเรื่องเสียงที่แบบถ้าเกิดลมแรงอาจจะปุบปุบปุบนิดหน่อยอะไรก็ ขออภัยแต่ว่าเราเน้นสะดวกเรานะจะได้แบบทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูได้พี่ชายผมนี่ประสบความสำเร็จทางด้าน TikTok นะเนี่ยเพราะว่า มีดาราที่แบบว่าอยู่ในนี้อยู่ก็คือ โอมุมีอะไรเขามีแต่จุ๊บเม่งมีอะไรใช่ปะแต่ว่าเราเนี่ยจะเป็นโอมุมีอะไร เดี๋ยวพาไปหาโอมุก่อนทุกคน อ่ะมึงมาอ่ะทุกคนดูนะ นี่เป๊กมันอยู่ใกล้น้ำแล้วมันจะหื่นกาวกับแกเว้ยมันจะไม่มันจะไม่ดุ <laughs> อย่าไปกลัวเลยเป๊ก อย่าไปกลัวดิ เอออย่าไปกลัว เอออย่าไปกลัว ใจว่าอยู่นิ่งดิ อยู่นิ่งดิ อย่าอย่าขยับดิ <laughs> ใจใจหน่อยดิแบ็ค โอ้ย
Run.
เอ้ยแต่หน้ามึงแก่ขึ้นปะเนี่ย ฮามุใช่ไหมแต่หน้ามึงแก่ขึ้นนะเนี่ยมันไม่ทำมันไม่ทำอะไรป้าหรอกแบ็คโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาแล้ว เอาแล้ว โมโอ๊ยเจ็บไหมมุ มุ ตายโอ๊ยโอ๊ยหมูเจ็บไอ้สัตว์หมู หมูกูเจ็บ เออ
Run.
โอ๊ยโอ๊ยหมูหมูปิดตัวหมูปิดตัวหมูกัดมันสิเออ ทุกคนเวลาเวลาเจอพวกห่านเงี้ยอย่าไปกลัวมันนะบางคนวิ่งหนีมันจะห่วงอาณาเขตมันจริงนะเราแค่จับมันงี้ก็พอแล้วเห็นไหมจับได้ไม่ต้องกลัวนะทุกคนเข้าใจไหม หนีดีกว่า ไปเดินเล่นกันเดี๋ยวทุกคน เจ็บขาเลยเชี่ยแม่งกัดเจ็บอ่ะพ่อเตรียมของอะไรเอาของอะไรไปไหม เฮ้ย
ไปแล้วสิ
นี่ แถวโซนนี้เขาทำถนนใหม่แล้วทุกคนพ่อของผมอ่ะไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่แต่กำเนิดหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะจะอยู่ตรงนู้นทุกคนนู่น จะเข้าจะเข้าไปในเส้นของของทางโรงเรียนนี่แหละโรงเรียนแม่พระประจักษ์เนี่ยทุกคน แล้วเราก็จะ ไปอยู่ริมคลองนะส่วนมากแต่พอทำไมเราถึงย้ายมาอยู่ตรงนี้นะ เพราะอะไรนะ
วัดเอาที่คืน
วัดต้องการบริเวณที่เพื่อทำเป็นเขต
วัดอ่ะเขาเขามาขอซื้อที่คืนใช่ไหม
โรงเรียน ไม่ใช่ซื้อที่วัดอะ
ไม่ซื้อมันเป็นที่ของเขาอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อเขาก็เลยเข้ามาให้เราแล้วเรามาอยู่นี่ได้ไงแล้วก็คือต้องซื้อใหม่
ก็คือว่าเขาให้เราย้าย
นี่ย่าบอกได้ไง
เขาให้เราย้ายเขาก็ต้องหาที่ให้อยู่
บ้างไงนะครับย่า
ย่า
ที่ที่เราอยู่เนี่ยของวัดหมดอะ
อ๋อ ย่าบอกว่าที่เราอยู่นี่คือของวัดหมดเลย
ใช่
ใช่เพราะเขาจะให้เราย้ายเขาก็ต้องมีที่สำรองให้เราอยู่
อ๋อ ก็แบบว่าถ้าแบบว่าโฉนดก็ไม่ใช่โฉนดของบ้านเราถูกปะ
ไม่ไม่ไม่เป็นโฉนดวัดฉบับเดียวเลย
อ๋อ
เราต้องจ่ายตังค์ไหม
แล้วก็ ฮะ
จ่ายเป็นปี
อ๋ออ่ะปีปีเท่าไหร่อ่ะ
จ่ายเป็นปี อย่าจำไม่ได้
ห้าล้านกว่าบาท
โหไปซื้อใหม่เหอะถ้าปีละห้าล้าน
ให้ย่าขโมยมะม่วงดีกว่า
เอาอย่าพอให้ให้คนเคารพย่าเถอะ
อืม <laughs>
ถ้าว่าย่าหันมาเออขโมยเลย
นี่โดนไปสองแผล
โห ทุกคนให้ดู นี่คือแผลที่ดูหน้าดิ เพราะใครครับ
ก็อีโมมันเล่นแรงอ่ะ
<laughs> อีมุ อีโอมุทุกคน
มันเล่นแรงอ่ะ
สอยแรงมากรอบนี้
ตอนแรกเราไปคิดว่าเลือดออก
จำที่ป้าพูดได้ไหมป้าบอกว่าพี่เป๊กป้าว่าปากมันคมขึ้นนะเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าเพราะว่ามันกัดขากางเกงป้าอะแบบเจ็บเข้าไปข้างในเลยอะ
รอบนี้ปากมันคมขึ้นมากแม่
สวัสดีครับ
เออ
มันมันแก่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
<laughs> เออ น่ารักจัง
เออชื่อถังแก๊ส
ถังแก๊ส
กำลังจะบอกเลยว่าเหมือนรถถังเลย
เออ
ฝั่งนู้นก็เป็นครูอรพิน
แล้วอันนี้อันนี้ก็คือครูของพ่อเหรอ
ครูใช่
จริงเหรอเป็นครูของพ่อเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ก่อนกับผักตบเดียวกันไหมอ่ะ
เจอเจอคุณครูอ่ะไม่ โอ
ตอนมาก็ล้งสวนตรงนี้นะ
ทุกคนดูดิ
ตอนนั้นมันมีต้นไม้
อันนี้เขื่อนเพิ่งเสร็จ
เขื่อน
ตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว
ประตูน้ำเขาเรียกประตูน้ำ
ตอนมาก็ลงมีน้ำ
เฮ้ย
ตอนนี้เดี๋ยวย่าเริ่มร้อนแล้วเราจะพาย่าลงไปข้างล่างนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
รอบ ประตูน้ำ
คนดูดิ
อย่าอย่าไว้น้ำไปนะ
เอ้
เฮ้
ยอย่าท้าอย่าท้า
เอาดิอย่าท้าอย่าท้า
เขาเอาน้ำออกไปแบบดูไม่เหลือสักหยดเลยอะทำได้ไงอะ
เย็นมาเล่น ย่ามานั่ง
เขากันไว้สองฝั่งเลยนะลูก
โคตรเจ๋งอะทุกคนดูนั่นนะ
มานั่งตกปลาเนี่ยแม่
น่ะเขากันไว้ฝั่งนู้นมีน้ำ
เห็นนั้นไหม อันนั้นคือน้ำเต็มเลยนะแล้วกัน แล้วก็โล่งไปเลย
สมัยก่อนไม่รู้ว่าขยะแขยงร้องดิ้น
เป็นไงเลย
ใช่
ขอบคุณ
เออ
ปูน
ยายาฉุน
อ่าถ้าหาปูนไม่ได้ล่ะ
ฮะ
หาของไม่ได้ทำไง
ก็ต้องดึงเอาแม่เอาผ้าคีริ้วขยุ่มดึงออกมา
แล้วเลือดก็ไหลดิ
ใช่
ไหลเลือดไหล
โอ้ย
เป็นสามเหลี่ยมเลยปากนะ
ป้าป้าขึ้นไปเดินบนสะพานอ่ะตรงฝั่งนู้นมีน้ำป้าคนเดียว
เมื่อก่อนแบบนี้ จึง <laughs> น้ำเต็มเลยแม่ให้ผมมาทำแค่นี้แหละ อันนี้ก็คือถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนนะทุกคนคือเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยวเข้ามาทางเนี้ยเนี่ยบ้านเก่าผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วรถมันจอดตรงนี้ แล้วเมื่อก่อนคือตรงเนี้ยจะมีบ้านคนเรียงเลย จะเป็นบ้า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 นและบ้านผมก็จะอยู่หลังๆตรงนู้นนะทุกคนซึ่งมันอยู่ใกล้กับ โรงเรียน แม่พระประจักษ์นี่เห็นไหมนี่คือโรงเรียนแม่พระประจักษ์ทุกคนนั่นก็คือว่าพี่เป๊กอะมันชอบแอบมานอนที่โรงเรียนนี้บ่อยๆเพราะว่า โรงเรียนเนี้มันจะมีใต้อาคารซึ่งมันเย็นมากอะไรอย่างเงี้ยพี่เป๊กก็จะชอบ
บรรยายอยู่ตรงนี้
ใช่นี่นี่ตรงนี้เลยทุกคน เมื่อก่อนเป็นบ้านเลยนะ
เป็นบ้านย่า
เป็นบ้านเลยเป็นบ้านใช่
ต้นต้นมะม่วงต้นมะม่วงย่างอยู่ปะ
ย้ายไปอยู่นู่น
ใช่
ไม่ไม่
<laughs>
ไม่ไม่แล้ว
เละไปแล้ว
เขาเอาผ้าคลุมพัดลมทำไมกันนกทำรังแน่เลย
ฝุ่นเนี่ยฝุ่น
เอาเหรอ
ฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งนกอะ
ที่เอา
นึกว่ากันนกทำ
เพราะนานๆจะมีคนตายสักที
อ๋อก็ดีแล้วจำได้ว่ามาสอดพี่เจี๊ยบเหรอ
เจี๊ยบ
ตัวที่นี่เหรอ
ใช่
ที่เนี้ยดิ
โอ้ทำข่าวนักข่าวมานั่งสัมภาษณ์
อืม
กลายเป็นคดีฆาตกรรม
หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นนะซึ่งมันก็ไม่น่าพูดถึงเท่าไหร่หรือว่าพูดถึงได้วะมันก็เป็น เป็นญาติของเราใช่ไหม
อืม
ที่แบบออกข่าวเป็นคดีฆาตกรรมไปทุกคนก็โคตรทูอยู่โคตรทูอยู่แบบออกข่าวแต่ว่าเขาเขาเป็นพี่เจี๊ยบเขาเป็นแค่แบบ ไอ้นี่ใช่ไหมผม
นางแบบผม
นางแบบผมผมก็สวยมากบ้านผมผมสวยทุกคนอะ จนแบบว่าเขาได้เขาได้เป็นนางแบบผมคือโฆษณาต่างๆเวลาที่เขาเห็นผมสะบัดอะไม่ใช่ดาราหรอกคือผมพี่ของผมพี่เจี๊ยบไปแหละแล้วก็แบบเกิดการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นก็ออกข่าวจริงจังมากตอนนั้นอืมเป็นลูกพี่ลูกน้อง นี่นี่คือโบสถ์ที่พ่อกับแม่แต่งงานกัน ใช่ปะ
เขาทาสีใหม่ดิ
ทาสีใหม่ไปแล้วนี่
สีขาว
พ่อกับแม่แต่งงานกันโบสถ์นี้ทุกคนนี่ ให้ไปดู ฮะ
ลมเย็นดีจัง
ถ่ายตรงยอด นี่ คือคนแถวนี้จะเป็นจะเป็นศาสนาคริสต์หมดเลยนะทุกคนรวมถึงพ่อผมด้วยพ่อผมเป็นคนคริสต์ ย่าผมเป็นคนคริสต์พอถึงตอนช่วงที่เขามีสวดกันพ่อก็จะมาโบสถ์นี้นะครับแล้วก็ สวดกัน
ไม่ใช่วัดนี้
ย่าบอกว่า ศักดิ์สิทธิ์มากอันนี้คนศาสนาพุทธก็มาไหว้เหมือน
จริงเหรอ ตอนนั้นก็เป็นท่าน้ำที่เมื่อก่อนมาตกปลากับพ่อ
ใช่แต่ตอนนี้ วัดเขาจะเปิดปิดประตูแล้วก็เข้ามาไม่ค่อยได้
อ๋อ
อืมเขาทำพัฒนาเยอะเลยอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้ทุกคน
อืมเนี่ยเขาทำทางหมดแล้ว
อันนี้เป็นบ้านบ้านบ้านพักพ่อวะ
บ้านพักพ่อทุกคนพ่อบอกว่าอันนี้คือบ้านพักพ่อไม่ใช่หมายถึงพ่อกูนะ
บาทหลวง
พ่อกูพ่อกูไม่ได้แบบว่ามาสร้างบ้านแถวนี้ ทำไมถึงเรียกว่าพ่ออ่ะ
ก็เขาเรียกเป็นบาทหลวงเขาเรียกพ่อ
บัตรอะไรนะ
บาทหลวงเขาเรียกพ่อ
คือคนคนที่นี่จะเรียกบัตรหลวงว่าพ่อกันหมดใช่ไหม
คุณพ่อ ใช่ใช่พ่อบาทหลวง
อัน
จะเล่าให้ฟัง แม่ไม่รู้ว่าพ่อเป็นคนคริสต์แม่ไม่เข้าใจเรื่องศาสนาคริสต์กับคนพุทธแม่ไม่เคยรู้จักเลยเมื่อไหร่พอไปเยี่ยมไปบ้านเขาก็พาไปบ้านครั้งแรกทีนี้เขาบอกว่าพ่อมาพ่อมาทุกคนดูตื่นเต้นดูแบบหูแบบ
อ๋อ
ประนมนอบนอบกันอะยกนั่งเรียงเหมือนต้อนรับแบบยกมือไหว้หมด
อ่า
แม่ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมา
ผู้ชายธรรมดาเลย
ผู้ชายธรรมดาเลยเดินมาแต่งชุดธรรมดาแบบมาแล้วก็พ่อพ่อครับพ่อเขาคือใครวะทำไมต้องนอบนอบอะไรขนาดนั้น
อ่า อ่า
คือเราไม่เข้าใจไงว่าคนคนเป็นพระบาทหลวงเขาเรียกหลวงพ่อพ่อแม่เข้าใจว่าพระหัวโล้นหรืออะไรมาอย่างเงี้ยใส่คัชชูใส่กางเกงสแล็กเสื้อเชิ้ต
อ่า อ่าอ่า เออ นี่คือนี่คือพ่อ
ครั้งแรกที่เจอเขานั่นแหละ
เออ เออ
เพราะเราไม่รู้
พ่อมันมีเรื่องจะถามอ่ะ พ่อของคริสกับพุทธเนี่ยมันต่างกันเนี่ยอย่างพ่อพ่อเมียที่พ่อรู้สึกว่ามัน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 แปลกแล้วเขามีเมียได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นพระสงฆ์นี่ต้องเป็นพรหมจรรย์ด้วย
อ้าวก็แต่ก่อนพ่อก็เรียนเป็นเนนไง
ฮะ อ๋อแต่พ่อดันเสียพรหมจรรย์ไปก่อน
ไม่ใช่เพราะห้ามมีเมียพ่อเลยเลิกเป็นเนน
ไม่ไม่ <laughs>
อ๋อคือต้องถือศีลว่าห้ามห้ามมีเมียมาเลยทั้งชีวิตนี้
ใช่ก็ต้องเป็นพรหมจรรย์เท่านั้น
โอ้
แล้วก็บวชแล้วห้ามสึก
แค
เป็น่เอ่อเป็นสงฆ์ตลอด
อ๋อไม่ได้แต่ว่าเขาก็จะแต่งไว้ผมอะไรได้ปกติเหมือนกันแล้วก็ไม่ไม่ต้องมานั่งโกนผมมีเครื่องแบบใส่เสื้อเหลืองอะไรเหมือนพระ
ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องแล้วอยู่ๆจะไปบวชไม่ได้เพราะว่าจะต้องเรียนจนจบ
มันก็คือต้องถือศีลจริงๆจังๆอะเนาะคือ
อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะต้องมีการศึกษามันจะต้องเรียน
อ๋อแกจะกลับไปไปแล้วใช่ไหมไปยังไม่ได้บินโดรนเลยอะเดี๋ยวป้าบินโดรนเล่นแป๊บนึง
เปิดอยู่ไม่เปิดแล้ว
อยู่ด้วยกันดีกว่ามั้ง
ฮะ
มันใครอยู่
ก็ก็จะเอาพาไปเดี๋ยวเป๊ะๆมันมีธุระมันต้องรีบไปงั้นเข้าใจมันอยู่
พ่อมายกย่าหน่อย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป แม่เอาไปถ่ายไหม
คุณแม่ถามไหม
เอามาหันหน้า
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่เที่ยวไหนเหรอคะวันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอ
หล่อเลย
ก็เห็นอยู่
อ๋อ
เห็นอยู่สัตหีบในเฟซ
อิจฉาจังเลยคุณครูได้เที่ยวทุกนู่นทุกนี่อ๋อที่อยู่ติดชายน้ำอ๋อ
นี่เห็นไหม
อุ้ยอิจฉา
โคตรเย็นเลย
อูเป๊กบนบ้านลมแบบเข้าทะลุ
เนี่ยลมโกกเลย
เออ เนี่ย
นี่
อ๋อเดินเมืองนี้ได้เหรอ
นี่
นี่ย่าอยู่นี่
โอ
แล้วก็ยา
้
พี่โคตรชอบเลยบ้านที่แบบว่า มีใต้ถุนแบบนี้ นี่ แต่จริงถ้ากลางคืนก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ถ้ามากลางคืนคือแบบดูดิ นี่แล้วย่าอยู่นี่ ลมโกรกมาก ไปย่าเรามาสร้างบ้านแถวนี้กันดีกว่า บ้านริมคลอง <laughs>
เมื่อก่อนนี้ยาก็อยู่ริมคลอง
ใช่ใช่บ้านหลังเก่าย่าอยู่ริมคลอง แล้วก็โดนย้ายมาอยู่ไม่ไม่ติดคลอง เมื่อกี้ชอบบ้านครูแต๋วตรงที่อยู่ริมน้ำใช่ไหม
อืม
แล้วครูแต๋วก็เปิดเพลงเรือนแพ สุดจริง
อยู่ที่ตลาดบางลี่ทุกคนกำลังจะมาปิดคลิปก็หลังจากที่ผมส่งไม่รู้ว่ากล้องไปปิดกันตรงไหนนะคลิปเนี้ยเราแค่ อยากพาย่ามาแบบเดินเล่นเฉยๆทุกคนแล้วก็ดูว่าแบบว่าที่โซนแถวๆบ้านย่าอยู่เนี่ยเป็นยังไงมีความหลังอะไรบ้างที่แบบว่า มันมันก็ดูเป็นชุมชนที่แบบเออ happy ดีอะไรอย่างงี้อันนี้คือตลาดบางลี่นะใครมานี่ก็ต้องมาไหว้ตรงนี้นี่ กูบอกให้คนอื่นไหว้อ่ะกูมาเนี่ยเป็นสิบสิบรอบ <laughs> ไม่ได้ไหว้เลย
เออวันหลังมาขอหวยดีกว่า
เออวันหลังวันหลังต้องมาแบบวางไหว้บ้างนะทุกคนอ่ะวันนี้บ๊ายบาย
ขอหวย
หากชอบคลิปนี้
บ๊ายบาย
อย่าลืม
บายเทียนบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
กด subscribe กดติดตาม